นี่คือตัวตนของคุณคำรณแล้ว
จ้าจะดึง ดึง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  <laughs> ใดๆในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง อย่างไรข้าวแกงก็ยังคงเป็นอาหารไทยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ผมไปเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำสร้างพญานาคองค์ใหญ่ๆไว้เต็มไปหมด
ครับ
หนองคายหนึ่งละ
สาวหนองคายบ้านอยู่ชายฝั่งโขงตะวันต่ำลงอาบน้ำโขง
นครพนมอีกหนึ่งละผมไปมุกดาหารอาจารย์มีพญานาคตัวใหญ่ๆถึง4จุดนะ
ครับ
คุยกับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา พญานาคจะช่วยปกแผ่คุ้มภัยป้องภัยให้เราต่อสู้ฝ่าฟันกับชีวิต
เป็นเรื่องเล่าตั้งแต่โบราณศูนย์รวมการทำบุญของคนไทยโบสถ์ศาลาท่าน้ำต่างๆศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสุดท้ายก็ต้องมีองค์พญานาคที่เป็นงานศิลปะ
เนาะ
อยู่รอบอาณาบริเวณที่เป็นมงคลตรงนั้นแสดงว่าเป็นสัตว์หรือเทพที่เราคนไทยเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณว่าท่านมาให้ศีลให้พรเราปีนี้คนทั้งโลกประสบโรคภัยคนไทยก็มีองค์พญานาคเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เราอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขอย่างมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป
ครับ
ครับ
ดีไหมครับ ดีครับ
คนถ้าไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาขวัญหายทำธุรกิจผิดหวังในความรักธุรกิจพัง
ครับ
จะเอาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสิ่งเหล่านี้แหละที่จะช่วยประคับประคองหัวใจคนให้มีกำลังใจสู้ต่อไป
ทุกอย่างมีแต่เจริญก้าวหน้านะ <laughs> จะบอกให
จะบอกให้
้
นี่เมืองไทยนะ ถ้าไปจีนก็เป็นมังกร
โอ้
ทั้งเมือง
สัตว์ประเภทเดียวกันเนาะ
และประเทศเขาก็เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเขามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยก็มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วกำลังเติบโตองค์พญานาคกำลังเติบโตในเมืองไทย
ความเชื่อและสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมองอยู่คู่กลางครับวันนี้ยกมือไหว้พญานาคได้อย่างภาคภูมิใจเลยนะครับอาจารย์นอกจากไหว้อาจารย์แล้วก็ไหว้พญานาคด้วย <laughs> สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นไซเอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าความเชื่อเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มนุษย์เรามีกำลังใจยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ได้นะ <laughs> จะบอกให้ ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต ไปจุดโน้นไปไหมครับ
ไปค่ะ
<laughs> ตอนปลูกผักปลอดภัยเอาไว้บนหลังคาโรงรถน่าทึ่งครับ บ้านนี้ปลูกผักเยอะเข้ามายังไม่เห็นสักต้นหนึ่ง
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
อ้าว เป็นผักลอยฟ้า
<laughs>
สาวเมืองเหนืองามเหลือจริงแท้ ปากก็หวานจริงแม่ลับแล
น้ำยังคงเป็นของปลาแต่ฟ้า
เป็นของผักไปแล้ว
เป็นของผักไปแล้ว ผักนับสิบสิบชนิดอยู่บนเทอเรสของบ้านซึ่งเป็นหลังคาของโรงจอดรถ เขาทำของเขามาอย่างนี้หลายปีแล้วเขาเป็นครอบครัวข้าราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการมีด้วยกัน3ชีวิตพ่อแม่ลูกผู้เป็นพ่อและแม่แม้จะไม่ใช่เกษตรกรแต่รักวิถีเกษตรชอบปลูกผักไว้กินเองแม้แต่บนพื้นที่ที่ไม่มีดินเพราะเขาบอกว่ามันเป็นผักที่ปลอดภัย
เวลาเราทานของที่เราปลูกเองเนี่ยเรามั่นใจยาฆ่าแมลงเนี่ยจบกันเลยไม่มีเลย
แต่จะต้องเป็นคนชอบเรียนรู้เรื่องดินปุ๋ยน้ำการดูแลโรคแมลงด้วยผักหลายชนิดที่ปลูกบนเทอเรสของบ้านนี้ล้วนเป็นฝีมือของเขากับภรรยาเขาเรียนรู้ลองผิดลองถูกเหมือนนักวิจัยจนวันนี้รู้ใจพืชผักที่ปลูกหมดจด
เราปลูกด้วยพื้นที่น้อยเนี่ยเรามีเวลาที่จะดูแลมัน
ครับ
สรุปว่าผักของข้า
ปลูกได้ทุกที่
ปลูกได้ทุกที่
<laughs> คนส่วนใหญ่ไปร้านสะดวกซื้อตลาดและห้างชั้นเดียวแต่เขาปลูกผักลอยฟ้าอยู่บนบ้านไว้กินเองและแม้มีที่ดินว่างเล็กน้อยตรงไหนเขาก็จะปลูกพืชลงไปคนอะไรขยันจังขอรับ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตผัก
อยู่นี
อยู่นี่
่
<laughs>
วันนี้ดีใจหนักหนาที่ผมได้มาเมืองสองแควพี่น้องพ่อแม่แห่งเมืองสองแควแสนสุขหัวใจ มีอยู่มีกินบนแผ่นดินนามว่าไทยพอเพียงเลี้ยงชีพสามวัยสุขหัวใจผิดโลกของเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณต้องชื่นชมในความตั้งใจความอุตสาหะของเขากับการมีความสุขอยู่กับการปลูกผักบนบ้านของตัวเองเต็งหนามเมืองพิษณุโลกนะ <laughs> จะบอกให้
ได้มาเมืองสองแควพี่น้องพ่อแม่แห่งเมืองสองแควแสนสุขหัวใจ มีอยู่มีกิน บนแผ่นดินนามว่าไทย พอเพียงเลี้ยงชีพสามวัยสุขหัวใจผิดโลกของ
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราคำรณนะ
เรา
<laughs> จะบอกให้